กินครับ มองพ่อเลยครับ วันนี้พาพี่วาคินมาที่สวนสัตว์อุบลนะครับ
พี่วาคินชอบมากเลยครับผ
อันมองนี่เต้นได้สน
ม จึงจึงจึง จึง
โอ้ค่ะอยู่ข้างน่ะ
พี่วาคินชอบไหมครับ โอ้ชอบมากเลยครับ
โอ้ยเสือตกไหล เสืออะไรตก
กินถือกล้องให้พ่อหน่อย กิน ถือกล้องให้พ่อหน่อยเร็ว
แต่ว่าสิรับเลยเนาะ
พี่ไม่ได้ถ่ายตรงไอ้นี่
รถบวกเนาะ
ต้องเราย้อนกลับไปได้ไหมได้แต่ว่า
ห้ามเลี้ยวขวา
อืมอืม
ห้ามผ่าน
ห้ามถ่ายรูป
เห็นบ่
คืออะไร
สิงโตแอฟริกา
ไหน
อยู่ข้างในพุ่นล่ะเขาใส่กรงไว้
ก็เดี๋ยวเอา ก็เดี๋ยวเอาแฟล ห้ามถ่ายรูปด้วยคืออะไร อ๋อนี่ไงสิงโต
ไหนสิงโต
น่ะป้าย
ให้ไปเข้าไปดูไหม
ไม่ให้เข้า
เวลาโชว์
เขามีเวลาโชว์
ทุกวันพุธอาทิตย์และวันหยุดนะ
อ๋อ สิบสาม
อืม
จะเลิก
หลังคือสิงแท้ ไป
ไหน
โอ้เสือลายเสือเสือพูน
เขาดูอะไร ใส่
อืม
พูนนี่พูน
โอ้
มีจักตัวก็ว่า
ลง
โอ้ยภาษีล่มก็ล่มลงเลยภาษีนั่งก็นั่งลงเลยเนี่ยให้ดูแบบนี้
บ่สิ
ไปดูเสือลายลูกไป
ไปดูไหมคะ
เสือ
ไปดูเสือลายหนึ่งเสือลาย
ไปลงมาลูก แน่
อือฮึ อ่ะยาย
มามา อืม มีเสือจริงๆด้วยครับ เสือขาว
นี่ไงเอาเอาคืนนี่
ขอตัง
ยังไงพ่อ พ่อ
หืม
ยังไงนะ
ยกขึ้นเลย เออ ยกอีก เหยียบขาน่ะ เหยียบ โอเค เข็นมาครับ
เอาล็อกล้อไว้ทำไม อันนี้เอาไว้นี่บ่
อะไร
ของ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงมันมีที่ปรับเนี่ย กดนี่ นี่นี่กดนี่ สองข้าง ใหญ่ไปถึงนู่นแล้ว
บ่คืองูได้ไหม
สิงโตครับทุกคน เอาเอาขึ้นไปให้ห้องขับรถมาหนีเลย
เออ
แล้วเดี๋ยวให้เอา
จะได้เดินไง อยากย่างไก่เฉย
คินครับ เอาคิน
คินไม่อยู่ครับลูก
คินอยู่นู่นครับ
กลัวเหรอ ยาย กลัวเหรอ
ให้อาหารได้เหรอ
เอา
แค่ลุกขึ้นแค่นี้ยังหอบไปเลยนะ
ขอลองให้บ้างได้ไหม
เอาปะคะ
เอาก่อนเลยครับ
บ้านมีไลฟ์ใหม่นะเด้ ข้างบนเลยนุ่นแกล้งหน่อย
อุ้ยน่ากลัว
นู่นข้างบนเลย
เห็นไหมลูก
เออ โดนหัวกูอีก
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
โมโหแล้ว
มึงทำของกูล่วงไหมนุ่น
ตัวผู้กินกลางคืน
โอ้โห
เสียงมันนะเนาะ
ขนาดตัวเมียนะ
เสียงมันอะ
ตัวใหญ่มาก
โคตรน่ารักเลย ตัวใหญ่มาก ถ้าถ้ามันขย้ำไม่น่ารักแล้วนะ น่ารัก
ไม่ไม่เอาคอไก่เดี๋ยว
อยากจับอะเนาะอืม
ลองดูดิ
ต้องให้สูงสูงนะ
นี่ไง
สูงสูง อ๋อ ตรงรูนี่ใช่ไหมคะ แล้วมันจะ มันจะไอ้นี่ไหม
ไม่เป็นไรไม้ไกลๆอ๋อเดี๋ยวเข้าไป
กระเด็นไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เอาไว้ให้หน่อยถือให้หน่อย หนึ่งสองสาม
อืม
ว้าย
ขย้ำเลย
กินไปเสร็จเนาะ เขากินเขา
ได้เลยลูกป้าป้าถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปเลยบอกแม่
อืม
ไอ้ใจแล้ว
ไปใกล้เกินห้องก็เนาะ
เสือโคร่งอินโดจีนนะครับ โอ้ กองทุนหมีแพนด้า นี่นะครับทุกคน ตัวใหญ่มากนะครับ นี่เสือมาแล้ว เสือมาแล้ว เสือมาหาแล้วครับ โอ้ ท่านผู้ชมหิวนมแล้ว
พาเที่ยวจะหน่อยหิวแล้วนะลูกนะ
จิงโจ้ดูจิงโจ้ครับ จิงโจ้ครับ
มันเอาลูกมันใส่ถุงไว้ข้างหน้า
นักกีฬาหิวนมครับ เป็นไงครับ
<laughs> เยี่ยมจริงๆ
มาเที่ยวสวนสัตว์ครั้งแรก
เยี่ยมจริงๆเลยเยี่ยมจริงๆเลย ไหนมันมีกระเป๋ากระเป๋าไหม
นั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
ขาหนาหน่อยๆ
เออมันเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ค่ะมันอันนี้ดิ บ่ได้เท่าอันกินเนื้อ
จิงโจ้
เอาให้หมด มายังเรียนบันนี้เรียนเราได้นี่
นกเรีย
มาค่ะค่ะค่ะไม่ค่อยอินหรอก
โอ้ สวัสดีครับ
ไม่ค่อยอินหรอกแต่ว่า
นี่นี่นี่
อยากดูนะ
โอ้ยเบิ่งนกหยังนี่นี่นกหยังคือมันนี่
นกคาคาโซวารี
โอ้ หนูหนูคิดดูหนูคิดดู
คาโซวารี
นู่น
คินคินดูครับ
นกอะไรลูก
อุ๊ยตัวอะไรลูกตัวอะไรโอ้ยตีนมันก็ใหญ่ดีแต่ว่าตีน
นกอะไรวะน่ะ
อืมอยากกินยังไงเลยเนี่ยอืม
นกอะไรครับลูกนกอะไร
โอ้เห็นไหมลูกตัวอะไรลูก
อืม
ตัวอะไรวะยายพามาดูตัวอะไรวะวัน
<laughs>
อืม
นี้วะ
อารมณ์
อืม
อันเนี้ยมันพอได้ยัง
เนี่ยมือทำพอ นู่นเห็นไหม
นั่นเห็นไหมลูกอุ้ย
นกคาสะอะไรเนี่ย
อุ้ย
เห็นไหมครับ
ซาโซวารีนกคา
โอ
คาโซ
ซาโซ้วาร
ยตัวอะไรวะ
วารี
ี
โอ้แน่มึงดีตอนนี้
คาโซวารี
เออรี่ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นไงเอ
อุ้ย อุ้ยตัวอะไรวะลูกหึตัวอะไรก็เห็นสมเตือนที่เสียลูกอีกใจ
โซ
อืม
ไก่
เออไป
นกลูกมันเป็นนกนกตัวใหญ่
ไปแบบนี้ป่ะ
ไปต่อครับ
อีอี
อุ้ยอุ้ย
มันสิบ่ได้เบิ่งอันหมูเด้งป่ะ
นกตัวใหญ่จังเลย
เออหมูเด้งอยู่ไส
คุณละสีด้านลานสุดท้ายพุ่นนั่น
อุรังอุตังปั่นจักรยานห้องน้ำทางออก โอเค
ทางออกมา
ทางไหนฮึ
เป็น
สามสิบนาทีห้ามผ่านสัตว์อันตราย
ผ่าน
ทางปั่นจักรยาน คินครับ คินครับ
<laughs>
คิน เออ
จ้า
รู้งานครับ
หนาใสเลย
หิวเมื่อกี้เมื่อกี้หิวผ้าเล่นเขาโกรธ
ผมยัง เออ
<laughs> หลงเบอร์เริ่มหิวตอนนี้เนาะ
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่านะครับ อันนี้อยู่ใกล้เมืองนะครับ เพราะว่าจะเป็นป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เขียนจับได้ดิอึ๊บ
ไปกันต่อไปกันต่อเลยโอ้ยไปเด็กกินโน่นมีเอาเนี่ย
ยิงลังลังจัง
อุรังอุตัง
ไม่เห็นแต่ของในกระจกยากเอ๋
เออเออมือไป
ดูดูเขาทำดูเขาทำตลก
ไหน
เออเออเออมันเห็น
ตลกจังเลยอะใครในกระจกเนี่ยเอา
ทางทรงเสียง
อะใครน้องกินไงคะโอ้ยในโทรศัพท์กินวะพ่อ
มากระจกหนึ่งสองเจ้า
โอ้ยพ่อ รถจะล้ม อ้าวยิงครับ ตะเอ๋
ไปลง
จ๊ะเอ๋
เอาลงก่อน
จ๊ะเอ๋
นี่
เนี่ยมันถีบลงลูกชายเจ้า
เอาคือแห้งละ อุรังอุตังบอร์เนียวนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่แสดงอุรังอุตัง